สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคยคลิปนี้จะมาวิเคราะห์สำหรับการถอดรหัสดวงดาวนำโชคประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้จะเป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก เมษายนถึง สิบห้า พฤษภาคมหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีเมษนะครับแต่ถ้าท่านรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีเมษอย่างที่ท่านเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดอีกต่อไปฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูนะครับว่าชาวลัคนาราศีเมษในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์แรม สิบเอ็ด ค่ำเดือน สิบสอง ปีมะเส็งผมได้วิเคราะห์ตามหลักของโหราศาสตร์ตามหลักของดวงดาวแล้วมีดาวดีเลขเด่นอยู่ สาม หมายเลขฉะนั้นเรามาดูหมายเลขแรกก็คือหมายเลขเก้าหรือดาวพระเกตนั่นเองซึ่งดาวพระเกตในวันนั้นทับลัคนาราศีเมษของท่านการทับก็ย่อมส่งผลในการออกแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเลขเก้าเป็นเลขหลักเป็นเลขนำร่องนะครับเลขเด่นอีกหนึ่งหมายเลขก็คือเลขเจ็ดหรือดาวพระเสาร์นั่นเองซึ่งเลขเจ็ดหรือดาวพระเสาร์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะแต่ในวันนั้น อยู่ในเรือนของลาภะฉะนั้นเลขเจ็ดก็เป็นเลขสวยสดงดงามที่ไม่ควรจะมองข้ามโดยเด็ดขาดนะครับแล้วก็เลขตัวสุดท้ายก็คือเลขหกหรือดาวพระศุกร์นั่นเองซึ่งเลขหกหรือดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินแต่ในวันนั้นเล็งลัคนาราศีเมษและได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีก็ต้องถือว่าตำแหน่งยศศักดิ์หลักฐานใหญ่โตอลังการเลยทีเดียวฉะนั้นเลขหกก็เป็นเลขที่ไม่ควรจะมองข้ามโดยเด็ดขาดนะครับฉะนั้นทั้งสามหมายเลขนี้ท่านสามารถเอาไปจับคู่เอาไปผสมผสานกับเลขดังเลขในกระแสหรือเลขที่ท่านได้มาจากสถานที่ใดได้มาจากอาจารย์ท่านใดก็แล้วแต่ไม่แน่ครับการจับคู่กันของท่านอาจจะทำให้ท่านถูกรางวัลใหญ่ด้วยเช่นกันฉะนั้นทั้งสามหมายเลขขอสรุปตอนท้ายกันพลาดกันลืมเผื่อท่านจดไม่ทันมีอยู่สามหมายเลขก็คือหมายเลข เก้ เจ็ด หก ย้ำนะครับ เก้า เจ็ด หก ฉะนั้นใครเกิดลัคนาราศีเมษเตรียมความรวยความเฮงความปังกันทุกๆคน และอย่าลืมชมคลิปนี้แล้วกดหัวใจกดแชร์ กด repost คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับ ขอแจ้งข่าวสักนิดหนึ่งในแต่ละวันผมจะมีการไลฟ์สดดูดวงให้ท่านหนึ่งคำถามที่ท่านอยากรู้มีคำตอบ เพียงแต่ท่านต้องไปเตรียมข้อมูลเบื้องต้นคือ วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็หนึ่งคำถามสำคัญ เพราะส่วนใหญ่หลายๆท่านเข้าใจวันเกิด เข้าใจปีเกิด เข้าใจในเรื่องของลัคนาราศีเกิด เข้าใจผิดหมด ฉะนั้นท่านดูในไลฟ์สดของผมแล้ว ท่านจะเข้าใจดวงชะตาของท่านอย่างถูกต้อง เพราะผมแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบว่า ท่านเกิดวันนี้เกิดปีนี้เกิดราศีนี้นะครับ ฉะนั้นผมจะไลฟ์สดตั้งแต่หกโมงเช้าเป็นต้นไปจนถึงแปดโมง สองชั่วโมงเต็มๆ คุณจะได้รับข้อมูลคำทำนาย ตามพื้นฐานดวงชะตากำเนิดเดิมในระดับมืออาชีพ เพราะผมมีประสบการณ์ในการทำนายดวงมากว่า ยี่สิบ ปี สามารถให้คำแนะนำกับท่านได้อย่างชัดเจน ตรงไปตรงมาไม่เดาไม่เมคไม่มั่วไม่อวยด้วยนะครับ ฉะนั้นวันนี้หกโมงเช้าเราพบกันในไลฟ์สดนะครับ